คลินิกเด็กหมอรวงข้าว สัมผัสแรกแห่งรอยยิ้มด้วยความอบอุ่น เสมือนบ้านอีกหลังที่พร้อมต้อนรับเด็กน้อยทุกคนด้วยความใส่ใจ ก้าวแรกที่เข้าสู่คลินิกเด็กหมอรวงข้าว คือการได้สัมผัสกับพื้นที่ที่ถูกออกแบบด้วยความเข้าใจในจิตวิทยาของเด็ก ที่นี่ความกลัวหมอของเด็กๆ ถูกแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นและผ่อนคลาย เพราะมีการผสมผสานความน่ารักเข้ากับความเป็นมืออาชีพทางการแพทย์ได้อย่างลงตัว แนวคิดหลักในการออกแบบคือการสร้างบ้านแห่งการดูแล สะท้อนผ่านโลโก้รูปบ้าน ที่มีตัวการ์ตูนหมีน้อย และเด็กน้อยในชุดหมีที่สื่อถึงความอบอุ่นและความไว้วางใจ โทนสีพาสเทลอ่อนโยน ทั้งสีชมพู เขียวอ่อน และเหลือง ถูกนำมาใช้ในการสร้างบรรยากาศที่สดใสและเป็นมิตร ขณะที่การใช้สีเบจและสีขาวที่เป็นโทนสีหลักช่วยรักษาความสะอาดและความเป็นมืออาชีพทางด้านการแพทย์ ภายในคลินิกได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยแนวคิด Healing Space Design โดดเด่นด้วยการออกแบบที่เน้นเส้นสายโค้งมน ไม่มีมุมแหลมคม เริ่มตั้งแต่เพดานที่โดดเด่นด้วยแผงริ้วไม้สีอบอุ่น สลับกับแผ่นเพดานทรงกลมขนาดใหญ่ ตั้งแต่ซุ้มประตูเคาน์เตอร์ต้อนรับล้วนมีลวดลายริ้วขาว ความพิเศษของการออกแบบนี้ ยังรวมถึงระบบแสงสว่างที่ถูกออกแบบอย่างรอบคอบ ด้วยการผสมผสานแสงธรรมชาติผ่านช่องแสงกับระบบไฟดาวไลท์ให้แสงที่นุ่มนวลพร้อมระบบปรับอากาศที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนบนเพดาน ทุกรายละเอียดล้วนสะท้อนถึงมาตรฐานการออกแบบระดับสากล ที่คำนึงถึงความสวยงามและประโยชน์ใช้สอย แนวคิดในการออกแบบคือมุ่งสร้างความผ่อนคลายสบายใจได้เหมือนอยู่ที่บ้าน เมื่อก้าวเข้ามาในคลินิกเด็กหมอรวงข้าว ผู้ปกครองและเด็กๆ จะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น และความเป็นมืออาชีพ ที่ประสานกันอย่างลงตัว มุมจัดแสดงของเล่นและชั้นวางหนังสือ สีสันสดใส ช่วยสร้างความผ่อนคลายและความสนุกสนานให้กับเด็กๆ ขณะที่ผู้ปกครองรู้สึกมั่นใจในมาตรฐานการรักษา ที่นี่จึงไม่ใช่เพียงแค่คลินิกเด็ก แต่เป็นพื้นที่แห่งการเยียวยาที่เข้าใจความต้องการของทั้งเด็กและผู้ปกครองอย่างแท้จริง
ต้องการปรึกษาเรื่องการจัดตั้งธุรกิจคลินิก ดูรายละเอียดได้ที่ www.clinicdeccor.com CND สร้างสรรค์คุณค่าสู่คลินิกชั้นนำ เรื่องคลินิกคิดถึงเรา CND